สวัสดีครับพบกับผม Travel by Teak ใน Channel YouTube นะครับตอนนี้ผมก็อยู่บริเวณถนนราชวิถีนะฮะ ก็วันนี้นะฮะก็จะพาเพื่อนๆเดิน skywalk จาก ราชวิถีไปที่ บี ที เอส สถานีอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะฮะแถวนี้ก็จะมีเสื้อผ้ามีของใช้ต่างๆขายเยอะแยะเลยนะครับขวามือก็มีร้านอาหารนะฮะ ฝั่งฝั่งนี้ก็มีแมคโดนัลล์นะทุกคน วันนี้เราเจอของดีนะฮะรถเมล์สายหนึ่งหกแปดนะฮะของขสมกนะฮะถ้าเป็นสายปฏิรูปก็คือสายหนึ่งห้าศูนย์นะฮะยี่ห้อบรรลักษ์กลับมาวิ่งนะทุกคน ตอนนี้นะครับรถเมล์บรรลักษ์ของขสมกก็เริ่มทยอยกลับมาวิ่งแล้วนะฮะพร้อมกับโฉมใหม่นะฮะ มี สาย แล้วก็เส้นทางนะครับติดข้างๆรถด้วยนะฮะทุกคน อันนี้ก็คือบรรยากาศการจราจรบริเวณอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับ ขวามือเป็นโรงพยาบาลพระมงกุฎซ้ายมือเป็นโรงพยาบาลราชวิถีนะฮะ ถัดไปอีกนิดก็จะเป็นโรงพยาบาลเวชศาสตร์เขตร้อนนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาที่ เด็กๆน้องๆหนูๆใกล้เลิกเรียนนะครับ ที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ก็เป็นส่วนของเกาะพญาไทนะฮะตรงนี้ก็จะมีวินรถตู้นะครับที่จะไปทางมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิตไปมกรุงเทพนะฮะที่เขียนว่า บี ยู นี่ก็คือไปมหาวิทยาลัยกรุงเทพ มีไปฟิวเจอร์พาร์ครังสิตแล้วก็ไปสวนสนุกดรีมเวิลด์นะฮะคลองสาม ซึ่งตอนที่ผมมารีวิวนั่งรถตู้ไปดรีมเวิลด์ผมก็มาขึ้นที่นี่ก็เดี๋ยวก็จะแนบลิงก์ไปให้นะครับ วินรถตู้ก็จะมีหลายที่นะครับ มีที่หมอชิดด้วยนะทุกคน หมอชิดก็จะไปแค่ฟิวเจอร์พาร์คนะฮะแต่ส่วนใหญ่ก็จะไปทางเมืองทองศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะนะครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นป้ายรถเมล์นะครับแล้วก็เป็น ท่ารถเมล์หลายสายเลยนะทุกคน ตอนเช้าๆนะฮะท่ารถเมล์ฝั่งของ เกาะอนุสาวรีย์นะฮะก็จะคึกคักนะครับ เพราะว่าคนก็มารอรถเมล์นะฮะผู้โดยสารบางคน นั่ง บี ที เอส มา ต่อรถเมล์ที่อนุสาวรีย์ชัยนะฮะเพื่อที่จะไปทำงานแถวแถวมหาวิทยาลัยสวนดุสิตสวนสุนันทานะครับ หรือว่าเข้าไปทำงานในเมืองต่อนะฮะบางคนก็อาจจะทำงานอยู่แถวโรงพยาบาลรามาก็ต้องมารอรถเมล์ที่ฝั่งนี้นะครับ กับพญาไทนี่เอาจริงๆของกินเยอะนะฮะร้านอาหารเยอะแยะเลยนะครับ บนถนนราชวิถีนะฮะหน่วยงานราชการจะเยอะนะฮะ มีทั้งโรงพยาบาลพระมงกุฎถัดจากโรงพยาบาลพระมงกุฎไปก็จะเป็นพระราชวังพญาไทนะครับ ตอนนี้เราก็มา อยู่ใกล้ๆสถานี บี ที เอส อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิแล้วนะฮะถัดไปอีกนิดก็จะเป็นซอยโยธีนะฮะซอยโยธีก็สามารถไปทะลุกับถนนพระรามหกได้นะฮะไปทะลุหน้าโรงพยาบาลรามาธิบดีได้เลยนะครับ เดี๋ยววันที่สี่ตุลาเพื่อนผมรับปริญญานะฮะผมก็จะมาที่ซอยโยธีนะฮะเพราะว่าเพื่อนผมเขาเรียนทันตแพทย์ของมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับ แล้วก็เห็นยอดตึกใบหยกด้วยนะทุกคน โอเคครับก็ถึงสถานี บี ที เอส อนุสาวรีย์ชัยแล้วนะฮะก็ขอสิ้นสุดการบรรยายแค่นี้คลิปต่อไปไปทำอะไรไปเที่ยวที่ไหนอย่าลืมกดติดตามช่อง Travel by Teak นะครับ เก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยสวัสดีครับ